สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ห้าฉบับนะครับ ไทยโพสต์ไอ้โทษ ไทยรัฐ เดลินิวส์ ไทยรัฐเดลินิวส์ นะมติชนไทยโพสต์ข่าวสดนะครับ เริ่มจากไทยรัฐกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากไทยรัฐ มายุบสภาไม่ลาออกเศรษฐา ลั่นเคารพป้อม ปัจจัยวิธีพิสดารชิ่งหนีประวิตรทำตัวเป็นเตมีใบ โดนโยงคนในบ้านป่านะครับนายกส่งเพิ่มพยาน หนึ่งรายสู้คดี สี่สิบ สว ยื่นสอยดับข่าวลือโดดเรือหนี ไม่การันตีการันตีการันตี ไม่ชิงลาออกไม่ยุบสภาไม่เคยได้ยิน และไม่เคยได้ยินและไม่เคยคิดยืนยันต่อหน้าพระราชวาทให้ความเคารพไม่เคยพาดพิงลุงป้อมด้านประวิตรนิ่ง ไม่ตอบถูกทักษิณฟาดคนในบ้านป่าก่อวอร์ดนะครับ อันนี้ก็นายก เจ็ดสิบสองล้านต้นนะครับนายกเศรษฐาเป็นประธานโครงการเจ็ดสิบสองล้านต้นถวายในหลวงครับ แล้วหน้าใน หน้าในก็น่าสนใจนะครับการ์ตูนเซีย การ์ตูนเซียนะครับมือชี้เป็นชี้ตายอนาคตประเทศไทย นะครับเสถียรภาพรัฐบาลอนาคตการเมือง กกต.เลือกสว จับผิดครม.นำร้องเรียนผิดไม่ผิด นี่ครับนี่คือประเทศไทยตอนนี้ครับ ก็คือความไม่ มั่นคงของประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ โอเคอันนั้นเป็นในส่วนของ ไทยรัฐนะครับ มาที่ เดลินิวส์ เดลินิวส์ เดลินิวส์เมื่อวาน นายกขอเพิ่มพยานสู้คดียอมรับลำบากยันไม่คิดลาออกยุบสภา บิ้มป้อมเมินตอบแมว ปมคนบ้านป่านับแต้มใหม่ไม่กระทบผู้เข้ารอบสวนะครับ และเมื่อวานนายกไปตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่นะครับแล้วก็ระบบรถไฟรางคู่ระหว่างนครปฐมกับชุมพรด้วยนะครับ เรือน้ำมันเถื่อนหนีเข้าน่านน้ำเวียดนามเขตรอยต่อสามประเทศบิ๊กเต่ารับ ตำรวจประมาทนะครับ แจ้งเอกสาร แจ้งวุ่นเอกสารเก่าหักค่า Wi-Fi ทหารเกณฑ์ จิรายุทธซัดมือแพร่ป่วนหวังกองทัพมีภาพลบ แหม Wi-Fi นี่มันเป็นของฟรีนะครับทำไมต้องเก็บตังค์ด้วย เออ อ่ะมาที่มติชนนะครับ นายก ลั่นไม่ยุบไม่ออกไม่หนี ส่งพยานสู้ สี่สิบ สว ให้การศาลรัฐธรรมนูญคดีสอยรายการ คุยเศรษฐาออกเทปแรกออนแอร์ยี่สิบสองมิยอจัดเดินหนโชว์ งาน แจ๊สนี่นี่คือพลตำรวจโทคำรณวิทย์ร้องคู่ชิงนายกปมทักษิณร่วมงานบวช อันนี้ก็เจ็ดสิบสองล้านต้น นะครับ ปลูกป่าปลูกป่า คงพันซีโอปตทชูวิชั่นดันโตเศรษฐกิจ สามเปอร์เซ็นต์ สามฉบับ ฉบับที่สี่นะครับข่าวสด เศรษฐายื่นพยานเด็ดส่งศาล สู้คดี สี่สิบ สว แล้วเมื่อวานท่านก็ไปตรวจนี่นะครับยกระดับ รถไฟนะ เศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม เดินตรวจเยี่ยมสถานี รถไฟหัวหินเดิมนะครับ แล้วก็ติดตามความคืบหน้ารถไฟรางคู่นครปฐม ชุมพรนะครับ ซุกเขมรทั้งโจ้และเรือน้ำมัน ช่วงนี้ก็บอลยูโรนะครับ แล้วก็มาเลยไทยโพสต์ ไทยโพสต์นะครับ ถุงขนมภาคสองพ่นพิษ บิ๊กศาลสั่งตรวจสอบด่วนเสียนิดลั่นไม่ยุบสภาไม่ลาออกนะครับ แล้วก็ไปตรวจรถไฟที่หัวหินเหมือนเดิมนะครับ เศรษฐาจอทีวีเริ่มยี่สิบสองมิยอ อิงเพอร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับอันนี้ ไทยโพสต์นี่ตรงข้ามกับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ หนังสือพิมพ์ฝ่ายอำนาจเก่า โอ้หน้าในนี่เข้มข้นมาก แผนเนื้อเมฆทักษิณเปลวสีเงินโอ้โห ไปหาอ่านกันแล้วกันนะครับ โอเค กอชไฟเขียวหนุนหวยเกษียณ นะครับเอาละครับทั้งหมดคือห้าฉบับ ในส่วนของหนังสือพิมพ์รายวันที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็เล่มนี้ ผมทำคลิปไว้แล้ว นะครับอยู่ก่อนหน้านี้ไปหาฟังกันได้เลยสนุกมากครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ขอบคุณหนังสือพิมพ์ ทั้งห้าฉบับด้วยนะครับสวัสดีครับ